Bethesda Game Studio Present เสียงอะไรมันกุกกักกุกกักวะ เนาะ เอ้าแล้วที่นี่มันที่ไหนวะเนี่ย เหมือนเราจะตื่นมาบนรถสองแถวครับ เป็นสองแถวโบราณ Skyrim Elder Scrolls ไฟว์ ให้เสียงภาษาไทยโดย Satellitespace โอ้เย่ อืม แล้วอันนี้ทำไมโดนปิดปากอะฮะ เกิดอะไรขึ้น มึงทะเลาะกับ โชเฟอร์หรือยังไง เขาเลยปิดปากมึง
Hey, you.
ข้างหลังมีอะไรเนี่ย มีคนขี่ม้าตามด้วย
Finally awake. You were trying to cross the border, right?
นี่มึงเอา ละ
Walked right into that Imperial ambush, same as us,
เอาเหล้าชุบ ยาให้ม้าแดกหรือไงเนี่ยทำไม
and that thief over there.
ม้ามึงเดินเซเซอ่ะ
Damn you Stormcloaks. Skyrim was fine until you came along.
อ่ะแล้ว พวกมึงสองคนคุยอะไรกันเนี่ยฮะ
Empire was nice and lazy.
คุยอะไรกัน
If they hadn't been looking for you, you could have stolen that horse and been halfway to Hammerfell. You there.
อ๋อกูไม่ได้ขโมยม้าที่แฮมเมอร์เฟลนะ
We shouldn't be here. It's these Stormcloaks the Empire wants.
We're all brothers and sisters in binds now, thief.
เหมือนก็ว่า เราเนี่ยครับ เดินโง่ๆเซ่อๆผ่าน พรมแดนมา
Shut up back there.
แล้วก็ ตอนนั้นเนี่ยเขาเกิดสงครามระหว่าง
What's wrong with him, huh?
Stormcloak แล้วก็ Imperial พอดี
Watch your tongue. You're speaking to Ulfric Stormcloak, the true High King.
เราก็เลยโดนจับมาซะงั้นอ่ะอ่ะ อ๋อ อันนี้คืออูฟิกเนี่ย ไอที่โดนปิดปากไงนะ
Jarl Windhelm?
เป็นอู ฟิกแห่ง Stormcloak
You're the leader of the rebellion. But if they captured you...
ดูสารรูปแล้วไม่น่าใช่นะ
Where are they taking us?
สารรูปนี่ คือ
I don't know where we're going.
เป็นตาแก่คนหนึ่งที่แบบ
But Sovngarde
ปิดปากเพราะนึกว่าเป็นเลิมเท่านั้นเอง
This can't be happening. This isn't happening.
Hey, what village are you from, horse thief?
อืม มึงมาจากไหนฮะไอ้โจรขโมยม้า
Why do you care?
A Nord's last thoughts
ทำไมต้องแคร์ด้วยอ่ะ
should be of home.
น้องเดี๋ยวก่อนตายเนี่ยจะนึกถึงบ้านตัวเองก่อน
Rorikstead. I'm...
ลูคิสเตท
I'm from Rorikstead.
นี่ชื่อหมู่บ้านมึงเหรอเนี่ย
Tullius, sir. The headsman is waiting.
อะเจเนอ
Good.
ร์ทาริอุส
Let's get this over with.
ใครวะเจเนอร์ทาริอุส
Sure. Mara, Dibella, Kynareth, Akatosh,
เอา โอ้โห
Divines,
นี่ มึงระลึกถึงเทพเจ้าสกายริมทุก
please help me.
ทุกเทพไปนี่หว่า นี่มึงเอามาหมดเลยใช่ไหมเนี่ย
General Tullius, the military governor.
นั่น เจโรทาริ อุส
And it looks like the Thalmor are with him.
รู้สึกว่าตาหม้อ
Damn elves.
เนี่ยจะเป็นพวกเดียว
I bet they had something to do with this.
กับพวก อิมพีเรียลด้วยนะ ตาหม้อนี่คืออะไร ตระกูลของเอลเหรอ ทำไมชื่อมึงดูเป็นพงศาวดารจีนอย่างวะ บรรพบุรุษมึงนี่ไม่ตั้งรกรากอยู่แถวลุ่มแม่น้ำแยงซีเกียงเลยหรือไงวะเนี่ย
This is Helgen.
โอ เคนี่คือ
I used to be sweet on a girl from here.
เฮลเกน
Wonder if Vilod is still making that mead with juniper berries mixed in.
อืมโอเค นี่คือเฮลเกนใช่ไหม เมืองเฮลเกน โอเคครับ
Funny,
เมือง สวยงามดีมากครับ
when I was a boy,
โอ้โห สวยงามอลามตามากครับ
imperial walls and towers used to make me feel so safe.
จะพากูไปไหนวะเนี่ย เรื่องของเรื่องเนี่ย ทำไมตาดูเศร้าๆดูเศร้าๆดูเศร้าส้อยเหลือเกิน เอ้า
To go inside.
มึงมึงมองอะไรกันมองไอ้นี่ใช่ไหม สงสัยกันอยู่ใช่ไหมว่าทำไมมันถึงปิดปาก เออกูก็สงสัยเหมือนกัน
Inside the house. Now.
Yes, Papa.
โอเคขอแอดไมล์สักหน่อยหนึ่ง มันมันเกิดอะไรขึ้นครับ
Why are we stopping?
อ่าแล้วทำไมมันหยุดอ่ะ
Why do you think?
คิดว่าไงอ่ะ
End of the line.
เนี่ยแหละ หยุดตรงนี้แล้วล่ะ
Let's go. Shouldn't keep the gods waiting for
โอเคไปกันได้ละรู้สึกว่าพระเจ้ากำลังรอเราอยู่นะ
We're not rebels!
เฮ้ยไม่นะฉันไม่ได้พูดเรื่องกับมัน อ่ะ
Face your death with some courage, thief.
You've got to tell them we weren't with you! This is a mistake!
เฮ้ยนี่มันเป็นเรื่องเข้าใจผิดนะ
Your name. One at a time.
โอ้
Empire loves their damn lists.
Empire นี่มันชอบ ในการใช้ list เหลือเกิน
Ulfric Stormcloak, Jarl of Windhelm.
Stormcloak Jarl of Windhelm
It has been an honor,
อืมเป็นเกียรติอย่างมากเลย
Jarl of
Jarl Ulfric
Ralof of Riverwood.
Ralof from Riverwood อ๋อไอ้นี่ชื่อรีลอฟนะครับไอ้ นี่หัวมึงเหรอเนี่ย
Lokir of Rorikstead.
ใครเอาบะหมี่ไว้บนหัวมึงทำไมหัวมึงเหลืองสักขนาดนั้นเนี่ย
I'm not a rebel! Do this!
เฮ้ยฉันไม่ใช่พูดออกมานะทำกันไม่ได้หรอก
Me!
ไอเชอร์ เออหน้าไถดินโอ้โหตายอย่างน่าอนาถ
Anyone else running?
Wait. You there.
นี่มึงยังไม่
Step forward.
มึงยังไม่ได้ได้ทำอะไรเลยมีคนตายแล้วคนหนึ่งเอ้า กูมาได้ไงเนี่ย
Who are you?
แกเป็นใครแล้วมึงจับกูมาทำไมมึงไม่รู้จักกูแต่มึงจับกูมาเพื่ออะไรฮะ โอเคมีมีอะไรมั่งมีเผ่าหน้าแมวนะครับอันนี้คือให้ให้เลือกเผ่าใช่ไหม เป็นประชาชนของสกายริมนะครับเผ่านอร์ทครับสูงกว่าชาวบ้านทั่วไป แล้วก็แข็งแรง มีชื่อเสียงด้านการทนความหนาวเย็นเพราะว่า บ้านเกิดอยู่ตรงนี้นะครับเป็นแบบบ้านเกิดมีแต่หิมะปกคลุมนะครับ แล้วก็มีเอ่อเขาเรียกว่าอะไร talent เนี่ยเป็น warrior เขาเรียกว่าอะไรเป็นพรสวรรค์หรือเปล่าเออประมาณนั้นนะครับ ส่วนอันนี้คืออะไรคาจิต อ๋อเผาหน้าแมวนะ อืมถนัดการใช้ มือเปล่า โอเคช่างมัน Imperial ทำไมหน้าตามึงมึงดูแบบดูเมายาหม่องจุบกลไหมเนี่ย ไม่เอาครับไม่เอาไม่เอา อันนี้ยิ่งแล้วไอ้เนี่ย โอ้โหนี่ผิวมึงเป็นดีซ่าหรือว่าเป็นไวรัสตับอักเสบชนิดบีวะ โอ้ดูตามึงเหลืองด้วยโอ้ยไม่น่าคบอันนี้ยิ่งแล้วเลย อันนี้นี่หน้า มึงมึงนอนไม่พอหรือว่าไงมึงปัดมัดคาร่าหรือว่าตาแพนด้าตั้งแต่เกิด โหตามึงค้ำไป โอ้โหแล้วผอมซะงี้ด้วย บ้านให้กินข้าวกินปลาบ้างไหมเนี่ย อันนี้ก็เอาทำไมอันนี้หัวมันกลมๆวะนี่เป็นเผ่าหัวลูกชิ้นเหรอ หัวกลมไหมครับดูแบบดูยังไงครับดูไม่โอเคครับ อันนี้ยิ่งแล้วนี่เผ่าอีกัวน่าใช่ไหมเนี่ย คือแบบถ้าเกิดอยู่ใกล้กำแพงมันจะล่องหนได้ เดี๋ยวนะ ไม่เอาครับ ไม่เอา ไม่เอา มีแต่เผ่าไม่ถูกใจ อันนี้เผ่าออกนะครับ โอเค โอ้โห มาถึงก็มีแผลเป็นที่หน้าเลย มีเขี้ยวด้วย แล้วทำไมเผ่าออกมันมีแต่มีแผลเป็นอยู่เผ่าเดียววะเนี่ย ไม่มีความเท่าเทียมมันนี่หว่า เหมือนออกเกิดมาเพื่อแบบรับตีนโดยเฉพาะอ่ะ โอเค อันนี้ Redguard นะ โอเค Redguard Redguard ไอ yo man hello hello yo what's up what's up อันนี้คืออะไร Wood Elf นะครับ Wood Elf แล้วมันมันมีสามเอลเลยใช่ไหมเกมนี้ มี Dark Elf มี High Elf Wood Elf แต่ละเอลนี่ก็จะไม่เหมือนกัน อย่าง High Elf ก็ตัวจะเหมือนเป็นดีซ่านนะ ตัวจะเหลืองๆอันนี้หน้าหน้าตาแบบจืดๆ หน้าตาจืดชืดอ่ะ นี่หัวหรือรากไม้เนี่ย โอ้โห ไม่ถูกใจครับ เราเอานอตดีกว่า เหมือนเป็นพระเอกครับ ไม่ได้ครับ ไม่ได้ เอากดยังไงวะเนี่ยเลือกเนี่ย body ใช่ไหม body เอา body ก่อน มี sex ครับ sex sex คือเพศ เอาเลื่อน เอาโอเค มีผู้หญิงผู้ชาย ผู้หญิงนี่หน้าแมนกับผู้ชายอีก โอเคครับ เราเป็นผู้ชายแล้วกัน อันนี้ก็เป็น present present คืออะไร อ๋อ สุ่มใช่ไหมสุ่ม โอ้ สภาพอย่างนี้นี่ไม่น่าจะเดินข้ามพรมแดนได้นะสภาพอย่างนี้นี่ลุกออกจากห้องน้ำนี่ก็จะสลบล้มอยู่แล้ว หน้ามึงแก่ไป อย่าข้ามพรมแดนเลย นั่งสานปลาตะเพียนให้หลานเล่นดีกว่า อันนี้ครับ อันนี้ก็ผมยาวไปครับ คาดว่าที่โดนประหารที่มาที่นี่นะครับ ไม่ได้เพราะว่าเดินข้ามพรมแดนหรอก คาดว่าผมไม่ตัดครับ แล้วก็อิมพีเรียลรู้สึกว่าไม่ถูกใจนะครับ อันนี้คืออะไรเนี่ยนี่ มึงทาสีแล้วสีมันมันมาปาดหน้ามึงแล้วไง ไม่ผ่านครับไม่ผ่านไม่ผ่าน อันนี้ชนเผ่าครับ ชนเผ่า หน้าเหมือนลิงด้วยนี่ชนเผ่าคิงคองแล้วไงเนี่ย นี่ผมว่าไม่ได้โดนจับเพราะว่าข้ามพรมแดนหรอก น่าจะเป็นแบบเป็นเผ่ากินดูเหมือนแบบเป็นเผ่ากินคนเงี้ยเขาก็นึกว่าจะมาทำอันตรายต่ออิมพีเรียลไง อันนี้ อันนี้เป็นเป็นเผ่าจืดชืดครับ ไม่มีอะไรโดดเด่น ก็เออมึงโดนจับมายังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อ๋อ แต่แต่หน้าโหดครับหน้าโหดอาจจะโดนจับเพราะว่าหน้าโหดเกินประชาชนธรรมดาทั่วไปนะครับ อันนี้ก็ดู อันนี้พอๆกับคนแรกครับ คือมึงแก่ไปนะ คือไม่น่าจะเดินข้ามพรมแดนไหวอะ่ะ มึงเดินไปนี้น่าจะต้องพึ่งไม้เท้าด้วยซ้ำอันนี้คืออ๋ออันนี้คือหน้าไถกระดินมาใช่ไหม ล้างหน้าหน่อยก็ดีนะนะต้องการน้ำสะอาดบ้างไหม อันนี้ก็เอออันนี้นี่หนักเลยมึง หัวก็ขาว โดนสีปาดหน้าอีก โอ้มึงนี่ มึงนี่แบบเจ็บปวดซ้ำซ้อนนะเนี่ย โอเค อันนี้ อันนี้ โอ้อันนี้แล้วเลยครับ อันนี้อย่างกับไอ้โม่งของขโมย แบบเหมือนผ้าปิดตา อันนี้ดูเหมือนแบบ คือมึงมาถึงก็เป็นคนผิดแล้ว มาถึงก็เป็นแบบเหมือนโจรเป็นอาชญากรแล้วอะ เหมือนแบบ ต่อให้มึงเดินข้ามพรมแดนมาก็เหมือนกับว่ามึงไปขโมยของใครเข้ามาแล้วก็พยายามจะที่จะหนีความผิดอ่ะ ไม่เอาครับไม่ถูกใจสักอย่างครับเราเอาเอาเป็นอันแรกครับจะดูดีที่สุดละเอ้ยแล้วของผู้หญิงอ่ะ โอเคดูของผู้หญิงนะสักหน่อยนึงผมว่าเสียเวลาตรงนี้นี่แหละ โอเคผู้หญิงนะโอเคเอ้ยทำไมผู้หญิงมันเอาโหอันนี้ไม่ไหวนะ นี่นี่หน้าหรือศพคนตายนะครับ ไม่เอาครับไม่เอาไม่เอาเอาตัวผู้ชายดีกว่าครับมันจะแบบดูเข้มแข็งแข็งแรงครับเราเป็นเผ่านักรบครับ อันนี้คืออะไรสีผิวใช่ไหม เดี๋ยวนะ นี่เผ่านอร์สหรือว่ายังไงเนี่ยนี่มึงนอนสลบกลางทะเลสาบกลางแบบ กลางชายหาดหรือไงวะเนี่ยทำไมผิวมึงสักขนาดนี้ล่ะครีมกันแดดทามั้งไหมไม่เอาครับสกายริมเป็นสถานที่ที่ปกคลุมด้วยหิมะครับมันต้องแบบมันแบบผิวขาวๆเลยใช่ไหมแดดแดดส่องไม่ถึงอะไรเงี้ย โอเคน้ำหนักน้ำหนักคืออะไรนี่ครับตัวล่ำๆไปเลยเทพๆนี่มันต้องแบบ อันนี้ก็ผอมไหมครับไม่ไหวครับ คือที่บ้านอาจจะให้กินแค่ข้าวเปล่าแล้วก็น้ำเปล่านะครับ ก็มันต้องอย่างนี้ครับแบบ มีแบบกล้ามเนื้อล่ำๆครับเวลาใส่เกราะใส่อะไรมันจะได้ดูเท่ครับโอเคหัว หัวมีอันนี้คืออะไรเนี่ยฮะ เหมือนแบบสภาพผิวใช่ไหมอันนี้คือผิวผิวหนังหน้าด้านอะไรประมาณนี้ป่ะ เรียงไปจากอันนี้หน้าอ่อนสุดอันนี้หน้าหน้าด้านมาหน่อยหนึ่งหน้าด้านปานกลางหน้าด้านมากหน้าด้านระดับกระดาษทรายหน้าด้านระดับคอนกรีต โอเคเราเป็นอันแรกนะครับ dirt dirt คืออะไร dirt คือเปื้อนดินเอาหน้ามาคลุกดินเล่นเนี่ยนะมึงทำทำไมทำไม่ได้ดูแบบอนาถดูระทมเล่นกันเหรอไม่เอาครับไม่เอาไม่เอาไม่เท่อันนี้อยู่ในหมวดหมู่เดียวกันนะครับอันนี้คือ dirt ใช่ไหมอันนี้คือสีของ dirt มึงละเอียดขนาดนั้นเลยเหรอ มีมีแผลเป็นด้วยแผลเป็นแบบที่ออกเป็นนะครับ ซึ่งโอ้โหแผลเป็นแต่ละอันนี้ดูน่ากลัวมากครับดูน่าสะพรึงกลัวมากเราไม่เอาไม่เอาไม่เอาครับไม่เอาไม่เอา อันนี้คืออะไร wall point wall paint ดูครับว่ามีอะไรบ้างครับสำหรับ wall paint ครับ ดูแต่ละอันครับ โอ้โหแต่ละอัน เดี๋ยวนะ นี่มึงมึงเอาไว้ทำอะไรเนี่ยเอาไว้พรางตัวเอาไว้ข่มฝันหรือว่าเอาไว้เพื่อกวนประสาทศัตรู ไม่น่าใช้ได้สักอันนะในสงครามจริงเนี่ยไม่เอาครับไม่เอาไม่เอาไม่แจ่มไม่แจ่มนี่ครับ อันนี้แหละคือแบบจุดที่เราต้องสนใจจริงครับคือสามารถปรับ นี่ครับรูปร่างจมูกอะไรปรับได้หมดครับ โอ้โหอันนี้จมูกใหญ่ไปไม่เอาครับไม่เท่ โอ้อันนี้ก็ จมูกนี่แทบจะทิ่มคนได้อยู่แล้วไม่ต้องถือดาบอะไรมึงเอาจมูกทิ่มคนก็ได้ โอ้โหอันนี้จมูกแบบดูเออดูเท่มากครับ อืมเดี๋ยวนะ โอ้แค่จมูกนี่มันก็กินเวลาไปได้เกือบสิบนาทีแล้ว นี่อันนี้ไม่ไม่ไหวเนี่ย อ่า เราเอาเป็นเอาอันนี้ดีกว่าครับ ดูเท่สุดแล้ว โอเค ความสูงของจมูกมีด้วยเหรอเนี่ย เยอะไปนะ โอเค อ่า เราเอาแบบธรรมดาครับ เอาแบบขี้เกียจขี้เกียจครับ ตามมีตามเกิดไป เพราะถึงยังไงเนี่ยถึงเวลา แบบช่วงกลางๆเกมอะไรประมาณเนี่ยครับ มันก็ต้องใส่พวกเกาะหมวกใช่ไหมล่ะ มันก็ไม่เห็นแล้วล่ะ หน้าตาจะเป็นไงช่างมัน จริง อันนี้คืออะไร อ๋อ ทำแบบ มี มีแบบคาง เปลี่ยนสีคางได้ เพื่ออะไรวะฮะ แบบคางดำแล้วดูเท่งั้นเหรอ ดูแบบไปที่ยอมรับในสังคมใช่ไหม แล้วทำไมคางถึงดำ มึงเป่ากบมากเลยยังไง อ๋อ จมูกดำด้วย จมูกดำแล้วมึงหมายความว่าอะไรฮะ จมูกดำแล้วจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในจักรวรรดิสกายริมแห่งนี้ โอ้โห เหมือน เหมือนแบบ เหมือนแพ้โฟมล้างหน้าอะไรเงี้ย แบบ แพ้ แพ้พวก เอ่อ nose cleaning อ่ะ อันนี้คืออะไร คอ คอดำ คอดำมีอย่างเดียวครับ คือทาแป้งแล้วไม่ได้ทาคอ คอเลยดำ อันนี้ อันนี้ยิ่งแล้วเลย หน้าผากดำ มึงดำไปได้ยังไงเนี่ย โอ้โห แต่ละอย่างครับ ไม่ ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลย อันนี้คือการเปลี่ยน เอ่อ เปลี่ยนรูปร่างลักษณะตานะครับ eye shape yeah eye shape เชื่อไหมเนี่ย ผมแค่ แค่เริ่มเกมแค่นี้กินเวลาไปสิบกว่านาทีแล้ว อ่า เอาเป็น เอ่อ อันนี้ อันนี้ดู ดูหน้าตาซื่อๆนะ ดูไม่น่าจะเป็นแบบ เป็นนักรบเป็นอะไรได้นะครับ น่าจะเป็นคนใช้ไปตลอด ไปตลอดชีวิตนะครับ ซึ่งเราไม่เอาครับ อันนี้ก็หน้า หน้าตาดูขี้โกงอ่ะ ไม่น่าเป็นนักรบอ่ะ เป็นโจรดีกว่า เออ อันนี้ยิ่งแล้วเลย อันนี้หน้าตาแบบ แบบยิงยโสมากครับ อืม เราเป็นแบบหน้าตาธรรมดาครับ ดูแบบเสื่องๆซึมๆครับ ง่วงๆตลอดเวลา อันนี้มีสีตาด้วย โอเค นี่ครับ ออดไอ เท่ๆครับ ฟ้าข้าง เขียวข้าง ใช่หรือเปล่าวะ โอเค หรือว่าตาแค่สีฟ้าธรรมดา ช่างมันครับ มองไม่เห็นครับ รายละเอียดเยอะไม่พอ อันนี้คืออะไร ตาสูงตาต่ำ ไม่ ไม่มีประโยชน์อะ โอเค เอาอย่างนี้ไปแล้วกัน ผมบอกว่าเดี๋ยว เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวเราก็ใส่เกาะหัวใช่ปะล่ะ อืม อันนี้คือ อ๋อ เป็น เป็นคิ้วใช่ไหม เปลี่ยนรูปร่างคิ้วได้ อันนี้คือไม่มีคิ้ว คือ คือยังไง ฮะ มึงกันคิ้วหรือไง มึงจะเขียนคิ้วเหรอ งะ อดิเรกมึงคือเขียนคิ้วใช่ไหม แล้วอันนี้คือแบบล้างหน้ามาเพิ่งตื่นนอนเลยไม่ได้เขียนคิ้ว อันนี้คิ้วไม่โอเคครับ อันนี้ยิ่งแล้วเลยเนี่ย นี่คิ้วหรือเถาวัลย์วะเนี่ย ถ้ามันจะเลื้อยขนาดนี้ อันนี้คืออะไร ความสูงของคิ้ว <laughs> ไม่ ไม่มีประโยชน์อะ อันนี้คือ เอ่อ ความ ความกว้างของคิ้ว โอ้ แต่ละอย่าง โอเค ปาก ปาก โอเค ปาก อือหือ โอ้โหดูแต่ละอันครับ อันนี้เหมือนแบบ เหมือน เหมือนปากมีไว้สำหรับการเอ่อ อมท่อนซุงเล่นนะครับ คือ เวลาแบบมือเจ็บนี่ อมด้ามดาบฟันคนอื่นได้เลยอะถ้าปากมึงจะขนาดนี้ อันนี้คืออะไรไม่เอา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 โอ้มีมีสีปากด้วยมีสีปากโอ้โหปากดำทำอะไรมาปากดำ ไม่เอาครับเอาปากซิดๆครับเท่ดีโอเค ต่อไปคือมีทรงผมโอเคทรงผมมีผมอะไรมั่ง อันนี้คือเออทรง ทรงเหมือน ทรงมันแปลกๆว่ะ ทรงเหมือนเหมือนแบบ เบอร์กามอตไม่สนใจอ่ะ อันนี้ยิ่งแล้วเลยอันนี้คือห่างไกลเบอร์กามอตมาก อันนี้ยิ่งแล้วเลย โอ้โหโอ้โหแต่แต่ละทรงแต่กินนี่ทรงอะไรทรง Twin the Sun ครับทรงดวงอาทิตย์สองดวง อันนี้อันนี้ทรงคลาสสิกครับที่เราได้เมื่อกี้อันนี้มีเปียมาหน่อยหนึ่ง option มีแค่นี้แหละคือเพิ่มเปียมาอันหนึ่ง อันนี้น่าจะเป็นทรงของ Stormcloak ที่เอ่อที่ทำการเซตมาเมื่อกี้นะครับซึ่งเราจะไม่เอาครับเราจะไม่เอาทรงที่แบบคนเป็นเริมครับเป็นเริมจนแบบโดนผ้าปิดปากอะไรเงี้ยครับมันดูแบบไม่เท่ครับอันนี้ไงทรง Stormcloak ตะกี้นี้ผมดูผิดไปมันยาวๆเหมือนกัน อืมเอาทรงอะไรดี อุ้ย mohawk อุ้ย mohawk ล้ำสมัยอ่ะล้ำอ่ะ in trend in trend เย้ in trend ต่อไปก็เออมีเคราใช่ไหมเคราเคราเครา เคราอืมเคราโอ้โหแต่ละอันนะ ไม่ครับมันต้องแบบหน้าโจรโจรลกๆครับมันถึงจะแบบดูสมเป็นนักรบครับแต่มันหน้าใสๆนี่มันไม่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ ดูไม่ happy ครับ มีแบบสีน้ำเงินบ้างไหมสีชมพูเงี้ย โอ้อันอันนี้สีสีเท่มากครับแต่ไม่เอาครับเราต้องการสีแบบสีบรอนซ์ครับ นี่เลยสีแบบสีบอลทองครับสุดยอด โอเคเรียบร้อย จากนี่ไปกินเวลาประมาณเกือบยี่สิบนาทีแล้ว โอเคโอเคโอเค โอเคครับเราจะตั้งเป็นชื่อ channel ตัวเองแล้วกัน
You picked a bad time to come home to Skyrim.
อืม รู้สึกว่าจะมาผิดเวลาหน่อยนะสกายริม
Captain, what should we do?
อืม กัปตันจะทำไงดีเขาไม่ได้อยู่ใน
He's not on the list.
list อะ
Forget the list. He goes to the block.
ช่างหัว list แม่งเหอะ เอามัน ไปในร้านอาหาร
By your orders, Captain.
ด้วย โอเคครับตามคำ สั่งครับกัปตัน
I'm sorry.
ขอโทษทีนะ
At least you'll die here,
ที่นายต้องมาตายที่เนี่ย
in your homeland.
ในบ้านเกิดของนายอ่ะ
Follow the captain, prisoner.
ตามกัปตันไปนักโทษ เอ้า กูตายกูต้องตายใช่ไหม ทำไมกูต้องตายอ่ะกูไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพวกมึงเลย คือกูแค่นั่งรถคันเดียวกันมานั่งสองแถวแบบโบราณมาด้วยกันเท่านั้นเอง
Some here in Helgen call you a hero, but a hero doesn't use a power like the voice to murder his king and usurp his throne.
คือกูไม่ เกี่ยวอ่ะเฮ้ย อะไร กัปตัน มึงตะกี้มึงก็ฆ่าคนมาแล้วแล้วทำไมกูต้องมาแบบรับผิด
You started this war,
รับผิดรับแบบ
plunged Skyrim into chaos,
รับความซวยไปด้วย
and now the Empire is going to put you Down and restore the peace.
โอเคครับ เราจะไม่ฟังมันพูดครับ เราไม่มีอารมณ์ฟังครับ เราดูศพ ไอ้ที่โดนธนูยิงตายดีกว่านะ
What was it?
Nothing.
ครับ
Carry on.
โอเค
Yes, General Tullius. Give them their last rites. As we commend your souls to Aetherius,
อ๋อ สำหรับ อูฟิกนี่จะเป็นคิวสุดท้ายนะครับ สำหรับการโดนประหารนะ
blessings of the Eight Divines upon you.
ครับ
For the love of Talos, shut up and let's get this over
อันนี้ก็มีการสวดส่งวิญญาณด้วย อันนี้ผู้กล้าหาญเย่ เย่โอ้โหผู้กล้าหาญครับ มาถึงก็เปิด first blood มาเลย
Come on!
คน แรก
I haven't got all morning.
โอ้โหนี่ครับรวบรวมความกล้าครับ ในการเข้าสู่กิโยตินครับ เฮ้ยแต่ว่าเราเราก็ต้องโดนด้วยเหรอ
My ancestors are smiling at me, Imperials.
เนี่ย
Can you say the same?
เฮ้ยจริงเหรอเราก็ต้องโดนด้วยเหรอวะเนี่ยเฮ้ยไม่เอาเฮ้ยเฮ้ยปิดปิดตาปิดตาโอ้ โอ้โอ้ no no
You Imperial bastards!
ไม่ครับ เราจะไม่ทำการตื่นตกใจครับ เราจะเก็บอารมณ์ไว้ ครับ
Death to the Stormcloaks!
เราจะดูความตายของคนนี้ครับ
As fearless in death
แล้วเก็บเอา ไว้ในความทรงจำครับ
as he was.
ว่าอย่างน้อยเขาก็เป็นผู้กล้าครับ ในการที่จะเปิด
Next, Nord in the rags!
เอ่อ เปิดความตายเป็นคนแรกนะครับ
Here it is again. Did you hear that?
เสียงอะไรวะ
I said, next
ได้ยินไหมมันมาอีกครั้งแล้วอะ
prisoner!
ฮะ Next prisoner ฮะ
To the block, prisoner. Nice and easy.
กูใช่ไหม กูใช่ไหม เฮ้ย เฮ้ย ทำไม ทำไมต้องเป็นกูอะเฮ้ย เดี๋ยวเคลียร์ก่อน กูไม่เกี่ยวนะเว้ย กูไม่เกี่ยว โอเคปะกู กูมาข้ามพรมแดนเท่านั้นเอง กู เอามึงเช็ดเลือดด้วย ไหนๆก็ไหนมึงเช็ดเลือดด้วย เอาหัวนั่นออกไปด้วย มึงจะให้หัวกูมา มาผสมเดียวกับหัวมันเนี่ยนะ ซึ่งกูก็ไม่เกี่ยวเลย
Sentries, what do you see?
อย่าเพิ่งง้าง อย่าเพิ่งง้าง อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง
Dragon!
มังกร เย้ มังกร มังกรมาได้ไงวะ โอ้ ถึงกับฟ้าท้องฟ้าแปรปรวนครับ แล้วก็ฝนตกออกมาเป็นไฟ ฝนตกมาเป็นน้ำนี่ก็ ชิบหายวินาศสันตโลพออยู่แล้ว ฝนตกมาเป็นไฟ ฝนตกมามาเป็นไฟอีก ทำความชิบหายให้กับสภาพแวดล้อมหนักกว่าเดิมอีกครับ โอ้โห บ้านเมืองเขาพังเละเทะหมด โอ้โห หินเหินถึงกับถล่มม้าตายไปตัวหนึ่ง เดี๋ยวนะ ไหนวะ อีเจเมื่อกี้ที่มึงสั่งประหารกูนูมึงอยู่ไหนวะ ฮะ อันนี้คือ อ๋อ อันนี้ไม่ใช่นะ มึงอยู่ไหนฮะอีเจ อันนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ อีเจ มึงอยู่ไหน อ้าวโอ้โห ระเบิดกันตูมตามครับสนั่นหวั่นไหว เอฟเฟกต์ตะการตา งานสร้าง นี่ไงอีเจ ไม่ใช่ อีเจไปไหนวะ อีเจ อันนี้คือ เอาเอาแล้วใครไม่ตายอยู่นี้วะเนี่ย ใครมันเกรียมเป็นศพเนี่ย อันนี้คือนักโทษนะครับ เอ้ย อันนี้คือผู้ เอ่อ มือประหารนะครับ อยากจะถามเหลือเกินครับว่ามึง เอ่อ มึงหนาวไข่บ้างไหม อากาศเย็นนะมึงมาใส่ชุดแบบ ผ่า ผ่า ผ่าสักข้างเลย ทำเป็นกี่เผาไปเลย โอเคอ่ะ อ๋อเราแบบเราถูกมัดอยู่นะครับแล้วคนอื่นเขาแก้มัดกันหมดแล้วมีกูถูกมัดอยู่คนเดียวไหมนะ
Yara Roka.
โอ้โหนี่กู หนักกว่าชาวบ้านเลยเนี่ย
What does that mean? Could the legends be true?
อ้าวเอามึงก็ไม่ได้เป็นไรนี่หว่าแล้วทำไมโดนปิดปากอ่ะ
Legends don't Just
เกิดอะไรขึ้นอ๋อเขาไม่อยากเห็นแผลเป็นตรงนี้ใช่ไหมมันดูน่ากลัวใช่ไหม
Through the tower. Let's go!
เอาทำอะไรอะฮะทำอะไรให้กูทำอะไร
Waiting for
Out there with the dragon, and they both be
Move!
อีเจ๊อย่าให้กูเห็นนะว่ามึงไปไหนเนี่ยกูจะตามข้ามคนแรกเลย อ้าว เอา ตะกี้ผมเห็นใครสักคนหนึ่งยืนอยู่ตรงนี้แล้วก็ตายไป ขาดหายไปจากแผนที่ โอ้โหไม่น่าเลยเพิ่งเจอกันอยู่หลัดๆขนาดชื่อยังไม่เห็นเลย โอ้โหน่าสงสารมากครับ
We'll follow when we can.
โอเคก็ให้โดดไปตรงนั้นใช่ไหมไปที่โรงแรมนั้นแล้วก็เดี๋ยวจะตามไปเท่าเท่าที่จะทำได้โอเคไปโดดไปเย่ตูม เอาไฟไหม้เวก อนานมาก โอเคครับลงไปลงไปเย่
Hemming, you need to get over here now!
อันนี้ก็เป็นการสั่งการครับเอ้า อันนี้เนี่ยมันคนที่มันแบบเป็นห่วงเรานี่ว่าเป็นคนดีที่สุดแล้วในอิมพีเรียล กูอยากจะถามว่าอีเจอยู่ไหนฮะอีเจอีเจของมึงอะหัวหน้ามึงอยู่ไหน
Take care of the boy. I have to find General Tullius and join the defense.
โอ้โหเด็ก โอ้เด็กนี่น่าสงสารนะเนี่ย
Gods guide you, Hadvar.
โอ้เด็กนี่แบบพื้นที่หนังหัวนี่กินไปมากกว่าครึ่งแล้วเนี่ย ไหนว่าอีเจต้องตามหาศพอีเจครับอันนี้ไม่ใช่อันนี้ใครก็ไม่รู้ครับตัวประกอบช่างมัน ไม่ใช่อีเจไปไหน เอาเอามังกรมังกรเออมังกรมึงตามไล่เจ๊กูหน่อยดิแค้นมากเลย อย่าอย่าเพิ่งพ่นไฟตรงนี้ แต่ไกลอีเจ๊กูหน่อย อีเจ๊ไปไหนเนี่ยอันนี้ก็ไม่ใช่มีแต่ตัวประกอบครับ เอามึงแล้วมึงจะมาซุ่มโป่งดูอะไรเนี่ยเออนำไปดิครับ เอ็น พี ซี เป็นคนนำก็นำไปดิ อันนี้หรือเปล่าเนี่ยอันนี้ศพเจ๊ใช่ไหมโอ้ยสมน้ำหน้าเจ๊ อันไหนวะไหนไหนว่าเจ๊เจ๊อันนี้ไม่ใช่เอ้าอันนี้เป็นอะไรอ่ะบาดเจ็บสาหัส โดนมังกรกัดตายเอ้าอันนี้นี่ไม่เกี่ยวเลยเนี่ยนี่เป็นผู้เคราะห์ร้ายนะเนี่ย อีเจ๊บุกไปไหน ตะกี้ได้ยินเหมือนเสียงใครเจ็บปวด เสียงดังอ่ะอ่ะโอ้ยเอ้ากูปิว เอ้าเกิดอะไรขึ้น ลมพัดเย็นดี เอ้าทำไมอยู่ดีก็ก็มี ทำไมอยู่ดีกูก็ปิวตามลมเกิดอะไรขึ้น
Fine. I hope that dragon takes you all to Sovngarde.
เอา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 เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งเอาใครมันลอยมานั่นน่ะเฮ้ย
Let's go.
โอ้โหลอยขึ้นฟ้าเลย
We've got to get inside now.
โอเคครับเราต้องเข้าไปใช่ไหมเข้าไปจริงดิจริงนะ โอเคครับเข้าไปก็เข้าไป ครับ ผม part นี้นะครับ
Looks like we're the only ones who made it.
ผมว่ามันมันกินเวลานาน
Is that really a dragon?
โคตรๆเลย
Bring us to the end.
กินเวลาแบบ ไม่น่าจะกินขนาดนี้ได้ นะครับก็ขอ
I should keep. Come here.
จบไว้แค่นี้ก่อน แล้วกันนะครับบ๊ายบาย
Let me see if I can get things off.